เตรียมเลยค่ะ มารอขำกับตลกท่านนี้นะคะ ลุงรงค์ จตุรงค์นั่นเองค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะหวนคืนกับการกำกับ
ค่ะ
อืม
ภาพยนตร์นะคะ อีกครั้งในรอบ 10 ปีเลย กลับมาทั้งทีนะคะ
โอ้โฮ
ขนเพื่อนแก๊งตลกมาแน่นจอเลยทีเดียวละค่ะ ตามภาพที่เห็นหน้าจอนะคะลุงรงค์กลับมานั่งแท่นผู้กำกับอีกครั้งค่ะสำหรับลุงรงค์ จตุรงค์โพธารามค่ะ หลังจากฝากฝีไม้ลายมือไว้กับหนังตั้งหลายเรื่องมาหลายสิบปีก่อนนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องนี้นะคะเจาะเวลาอังยี่ชื่อหนังนะคะ
อืม
หนัง comedy สุดฮาค่ะลุงรงค์บอกเลยนะคะ บทน่าสนใจมาก
ค่ะ
แถมมีทีมนักแสดงสุดปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาเล็กธีรเดชค่ะ
โอ้โฮแต่ละคน
อืม
คุณมาร์ชจุฑาวุฒิค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเพื่อนนักแสดงตลกนะคะ พี่นุ้ยเชิญยิ้มก็มา
โอ้โฮ
พี่ธงธงมกจก หรือจะเป็นเพื่อนซี้สุดๆอย่างพี่จิ้มชวนชื่นค่ะ
อืม
ที่หวนคืนกับรับงานแสดงอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเพื่อนซี้ลุงรงค์นี่แหละค่ะพี่จิ้มบอกกับน้องนัทในบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่าก็เป็นลุงรงค์นี่แหละเพื่อนรักสุดๆเนี่ยค่ะ บอกว่าคือให้มาเล่นให้หน่อยคือเล่นให้ลุงรงค์ทุกเรื่องเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ตอนแรกก็แบบแอบใจแป้วเหมือนกัน
อ้าว
ไม่รู้ว่าลุงรงค์เนี่ยที่เขากำกับหนังนะเขาจะชวนเราหรือเปล่า ก็ไปทราบมาจากคนอื่นอีกที
เออ
ตอนแรกแอบใจเสียนิดๆนะคะ
อืม
กลัวเพื่อนจะลืมเพื่อน
แหม
แต่ปรากฏว่ามิตรภาพแค่มองตาก็รู้ใจค่ะ พอเจอหน้าปุ๊บนะคะ ลุงรงค์ก็เดินมาชวนทันทีค่ะ
อืม
ทำให้ตัวเองได้คืนจองเงินอีกครั้งด้วย ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
สำหรับเขาเนี่ยมันอะไรก็ได้อะ มันเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมาเกินอะไรเยอะแต่ว่าเขาก็ เกินกลัวว่าเราจะไม่รู้ด้วยความเขากลัวหรือว่าถ้าเราปฏิเสธเขาเขาก็เพราะเราก็ไม่เคยปฏิเสธอะไรก็ได้
มิตรภาพพี่ลงกับพี่จิ้มนี่แบบว่าที่สุดเหมือนกัน แบบว่ามากๆเลย
มันคนคนละขั้วชอบคนละอย่างแต่ว่าสิ่งที่มันเหมือนกันคือมันก็รักเราเราก็ต้องรักมันมันเป็นเพื่อนที่เราต้องคอยตอบแทนมันน่ะ
แต่ก็ชอบแกล้งกันแกล้งกันเล่นกัน
โอ้
โบ๊ะบ้าเหมือนกัน
ไอ้นี่มันเรามีความสุขก็นี่ไงเป็นสิ่งที่มันชอบแกล้งแต่เราก็ได้กูก็โดนแกล้งก็ได้ เพราะถ้ามึงมีความสุขใช่ไหมมึงทำเลย
ค่ะแต่หนังเรื่องนี้นะคะพี่จิ้มได้ค่าตัวนะคะ
ค่ะ
อ้าว
อันนี้แซวเล่นๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนพระเอกของเรานะคะอเล็กธีรเดชนะคะก็โดดมารับงานหนังสนุกๆอีกครั้งค่ะแถมเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกชื่อหนังว่าเจาะเวลาจินสี่
อืม เออ
นะคะ ก็ได้เจอเขาด้วยนะคะเจาะเวลาอังยี่ขออภัย
เออ
จินสี่นี่มันแบบดิฉันคิดเอง
อันนั้นละครที่เราติดงอมแงมกันเมื่อก่อนเจาะเวลาหาจินซีไม่ใช่นะ
ไม่ด้วยความแบบหนังจีนไงเจาะเวลาอังยี่มันก็
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเล่นเป็นแบบคนจีนไง
โอ้
ไม่จินเซียวมาจากไหน
หล่อนะไม่ไงมันก็อยู่ในแบบว่าความทรงจำ
แต่สำหรับเรื่องความรักนะคะแหมคู่นี้เขาหวานสุดๆนะคะวันเกิดน้องโบที่ผ่านมาเขาก็มีลูกเล่นแกล้งๆเอาน้ำแร่ให้ซะก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยเอาสร้อยข้อมือสุดพิเศษย้อนหลังไปให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความตั้งใจของอเล็กก็คือเขาใส่ใจหมดคุณผู้ชมจะเป็นยังไงนะไปฟังกันหน่อยค่ะ
เราเป็นคนชอบให้ของขวัญอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็เลยทำเป็นสร้อยข้อมือจี้รูปโบ แล้วก็ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงตะขอเป็นตัวบีอะไรเงี้ยฮะก็นิดนึงอ่ะ ก็สำหรับ แหมก็ธรรมดานะมันก็สำหรับคนสำคัญเราก็อยากให้อะไรดีๆ ให้อะไรที่มัน มีความหมาย
อยากจะคล้องอะไรไว้หรือเปล่าคล้องแบบ
ผูกโบหัวใจ
อ๋อ ไม่ขนาดนั้นครับผมไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่ก็ดีถือเป็นความหมายที่ดี
ส่วนกระแสก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องหุ่นของแฟนเขาคุณโบอเล็กบอกว่าส่วนหนึ่งตัวเองก็ชอบพาไปกินเนี่ยแหละค่ะ ของอร่อยมันก็มีความสุขกันทั้งคู่นะคะ แต่เอาจริงอเล็กบอกเลยนะคะ ใครจะว่ายังไงนะคะ ก็แล้วแต่แต่สำหรับอเล็กโบก็คือสวย แล้วก็น่ารักสำหรับตัวเองเสมอค่ะ ก็น่ารักจริงๆนะคะ เวลาเขาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็แบบ
น่ารักมีคนกดไลค์เยอะเลย
ไอ้เต้าความรัก น่ารักจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมขาพูดเรื่องความ